10 บาท
ค่ะ
กองใหญ่อยู่เลยจ้ะ ไข่มดแดง อันนี้แมงแคง
แมงแคงจ้ะ
กองเท่าไหร่
มีกองละ 100 กับกอง 50
กองละ 100 100 บาท สวัสดีพี่น้อง วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอ้อธาตุพนมนะคะ วันนี้จะพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดลาววันจันทร์กันนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นตอนเช้าอยู่ค่ะ พระเพิ่นก็ยังบิณฑบาตอยู่นะคะ มาชมบรรยากาศกันก่อนนะคะ ค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ ค่ะ พี่น้องก็จะมาใส่บาตรกันนะคะ ที่ตลาดค่ะ มีพระมากันทำบุญกันนะคะ ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นตลาดต้นไม้นะคะ ตลาดต้นไม้ค่ะ เพิ่นก็เพิ่งจะเริ่มวางนะคะ เพิ่งจะเริ่มวางเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยจั่งมาเนาะ เพิ่งจะเริ่มวางเนาะ จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอย่างอื่นก่อนนะจ๊ะ มาเบิ่งบรรยากาศกันนะคะ มีหยังขายแน่ โอ้
อันนี้ไม่ใส่นะเนี่ย
ใส่ฮอต อีหยัง ปูอัด ไส้กรอก มีกะทิจ้ะ
มีปิ้ง เครื่องประดับก็มี กล้วยทอดโบราณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตลาดกันนะคะ วันนี้ก็มาตลาดลาวก็สิเว้าลาวให้ฟังนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นภาษาพื้นบ้านค่ะ ของธาตุพนมค่ะ วันนี้ก็บรรยากาศลมพัดเย็นๆ นะคะเนาะ มีแตงโม
ฮัลโหล สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
แนะนำร้าน
ร้านเปียกผลไม้ครับผม
อ๋อ ค่ะ
สาขาธาตุพนม
ค่ะ
ครับผม
ขายหยังแน่ แอปเปิ้ล
โอ้ แอปเปิ้ลครับผม
แอปเปิ้ล หมากส้มเนาะ
ครับผม
กิโลเท่าใดจ้า
ฮะ
กิโลเท่าใด
โล 35 ครับผม
35 อันไหน 35 นะ
ครับผมขายถูกๆ
อันนี้
ครับผม
อันนี้เนาะ เพิ่งลงเนาะจ้ะเนาะ เย็นๆ จ้ะ เดี๋ยวชมอย่างอื่นก่อนเนาะ เดี๋ยวมาแวะ
โอเคครับผม
กำลังตั้งร้านจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆจักหน่อย อากาศดีค่ะ โอ้กระเป๋า โอ้กระเป๋าถูกนะคะนี่งามค่ะ เป็นกระเป๋าพื้นบ้านค่ะ15 บาทเนาะ พอไซส์ได้จ้ะนี่15 บาทนั่นนี่ อันนี้
25 อันนี้
อันนี้25 บาท หรือภาษาพื้นบ้านก็25 บาทจ้ะ ภาษาลาวนี่25 บาท ราคามิตรภาพนะคะ
ตัวนี้ 25นะยายที่ยายจับนะป้ายมันบอก
5 บาทมีป้ายอยู่จ้า
อันนี้ผลไม้ก็มีนะคะมะยมชิดกิโลละ70 บาท อันนี้60 บาท 50 บาทโอ้ต่างกันเนาะอ้าวทำไมมีหลายราคาจ้ะ
คนละไซส์ครับคนละ
คนละไซส์อ๋อ อันนี้เล็กกลางใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่ๆนี่70 บาท นี่50 60 70เนาะ ตามขนาดเนาะค่ะ อันนี้ก็ลมพัดเย็นๆนะคะ อากาศก็เย็นๆนิดนึง สบายๆค่ะอ๋อลอตเตอรี่ก็มีนะคะลอตเตอรี่ก็มี เลขดังมีอยู่บ่80น่ะ
หมดไปนานแล้วครับ
หมดนานแล้วเนาะ
ครับผม
พอจะออกมากับหมดแล้วเนาะ
ไม่ คือว่า มันเพิ่งหมดเมื่อวานเนี่ยสั่งมาใหม่หมดแล้ว
ต้องหมดก่อนแล้วเนาะเป็นจุดแล้วก็หมดเลยแหละเนาะ
90ไม่เอาเหรอ
มีบ่
90นะ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อนะคะเนาะมีอย่างไหนเนาะอ๋อมีขิงก็มีอันนี้สินค้าพื้นเมืองนะคะ โอ้ยข้าวหลามข้าวหลาม
ข้าวหลามครับ
จ้าห่อเท่าไหร่จ้า
20 บาทครับ
20 บาท เอาถูกเลยนี่
10 บาทก็มี
โอ้10 บาท อันนู้น10 บาทอันน้อยเนาะ
ครับ
มีใส่ยังไงจ้า
ไส้ไม่มีครับวันนี้
อ๋อเป็นข้าว
ข้าวเหนียวดำครับ
ข้าวเหนียวดำ
ครับ
กับข้าวเหนียวขาวเนาะ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว
ค่ะ ขายดีขายดีจ้า
ครับผม
อ๋อหมกปังเยอะเนาะอ๋อปลาก็มีมีเหรียญพินก็มีนะคะนี่เหรียญพินก็มี มาแต่ใส่เนาะเหรียญพินนี่
และขอนแก่นครับ
มาแต่ขอนแก่นบุญอ๋อเหรียญแท่งยังนี่เหรียญแท่งยังนี่
ผ้าไหมไอลืมครับผ้าไหมไอลืมครับ
อ๋อ เล่นพิณฟังพิณจักหน่อยดู ค่ะ บรรยากาศตลาดลาวแบบมีเบิดทุกอย่างนะคะ ตลาดลาวเมืองธาตุพนม มื้อนี้สาวอ้อก็เว้าลาวให้ฟังเป็นภาษาพื้นบ้าน ถ้าฟังบ่เข้าใจก็เม้มถามได้นะคะ เป็นภาษาท้องถิ่นจ้ะ ฟังจักเล็กจักน้อยนะคะ เดี๋ยวไปชมตลาดกันต่อ เดี๋ยวเอาให้รางวัลเพิ่นจักหน่อยเนาะ คนเล่นพิณรักษาวัฒนธรรมนะคะ ไปชมตลาดเดี๋ยวจะมาแวะชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ปิ้งปลาหมึก ปิ้งเนื้อ ปิ้ง มีหมก โอ้ อาหารอีสานนะคะ หลายอย่าง
ยังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เลขลาวน่ะ 055 เด้อ เลข
055 เลขลาว
อันใดก็
เลขลาวเนี่ย 055
055
เลขไทยเนี่ย 08 เด้อจ้า
055 08 อันนี้ถ้ามาเมืองธาตุก็ต้องกินปลานะคะ ปลาน้ำของ ปิ้งปลาแซ่บๆ
ปลาน้ำของครับ
โอ้ย หอมขนาดเลย หมกปลาหยังเนาะนี่ หอมๆ
ปลาน้ำของค่ะ ปลา
หมกเท่าไหร่จ้ะ
หมกละ 10 บาทค่ะ
หมกละ 10 บาท
ครับ เพิ่งเอาขึ้นใหม่ๆ ครับพี่
โอ้ ปิ้งปลาน้ำของมันก็แซ่บ
ปลาน้ำของครับ
ชมตลาดทางด้านริมน้ำโขงนะคะ เบิ่งของอยู่ของกินของใช้ อันนี้ก็ปลาทู 3 แพ็ค 50 บาท อันนี้ขนม
มันต้นนี่ว่าผู้ออกลูก
เอาลิ้นจี่ก็มี ลิ้นจี่โลเท่าไหร่จ้า
10 บาทจ้า
70สุกแล้วเนาะ
หวานนะคะ
สุกแล้ว อันนี้หลายเลยจ้ะ อันนี้ขาดบ่ได้กับข้าวจี่เนาะ ข้าวจี่นี่ขาดบ่ได้เลยจ้ะ เมืองภาคอีสานนี่ข้าวจี่ขาดบ่ได้เลย หอมๆ นะคะ เบิ่งค่ะ ไม้ป่งไม้กวาดก็มี เขียง นี่ โอ้ย หนังเค็มค่ะ หนังเค็ม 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 ของดีเมืองธาตุพนม คือลมๆ เย็นๆ เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ อันนี้หลาย อันนี้หลาย กล่องเท่าใดหนังเค็มนี่
ส่ง 80 บาทครับ
80 บาท
มัดละ 100 ครับ
มัดละ 100 มัดใหญ่ มัดละ 100
ครับ
อันนี้ 80 บาท แกงใส่อ่อมขี้เหล็กเนาะจ้ะเนาะ
ครับ มาแต่สกล อำเภอพนาครับ
มาแต่สกล โอ้ มาแต่สกล
ควายโดยเฉพาะครับ มีแต่ควาย น่องควายผมนี่ครับ
อ๋อ อันนี้น่องควาย
ครับ น่องควายครับ
โอ้ เคยเห็นบ่คะนี่ น่องควาย น่องควาย
เท่านี้แหละมื้อนี้
ถุงเท่าใดจ้ะ น่องควาย
280 จ้า
280 บาท
หางก็มีครับ หางกับหางควายครับ
อันนี้ก็หาง
อ๋อ ตีนกับตีนควายคือกัน ชุดควายเบิดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศริมโขงกันนะคะ ตลาดลาว
แม่จ๋า
ของอยู่ของกิน
จ้า 10 บาทจ้า
โอ้ กองเท่าใดจ้า
50 จ้ากองละ 50 จ้า ฮวกจ้า สดนะคะ ใส่ขี้สดๆ นี่แหละจ้า
สดๆ เลยจ้ะ ยังดิ้นๆ อยู่เลย
ค่ะ ยังดิ้นๆ อยู่เลยค่ะ ขายหยังคะ ขายกบค่ะ คุณแม่เอาสดบ่นี่นะ จ้า สดได้ผ่านไปนี่ สดได้สด
กะปูก็มี กะปู
งามกว่าเก่าเลยเนาะ ได้กรุงเทพฯ
กะปูถุงเท่าไหร่จ้า 30 บาท หอย
แผ่นละ 10 บาทจ้า
ของอยู่ของกิน โอ้ เห็นแล้วไข่มดแดง ไข่มดแดงกองเท่าไหร่จ้า
กองละ 50 ค่ะ
อันนี้ 50 บาท กองใหญ่อยู่เลยจ้ะ ไข่มดแดง อันนี้แมงแคง
แมงแคงจ้ะ
กองเท่าไหร่
มีกองละ 100 กับกอง 50
100 บาท ผักคะค่ะ หวาย อ้าว เห็นแล้ว นี่ก็มี
ห่อละ 5 บาท
มีผักหวานพร้อมตัวนี้ ห่อเท่าไหร่จ้ะ
40 บาทจ้า
40 บาท
จ้า
มดแดง 50 ครับ
มดแดง 50 50 ไข่เล็ก 25 จ้า เจ้าสองอันละวะ มา ใส่ถุงมือนี่ โอ้ย บ่มีเวลาคุย เขาไม่จะจัดของเลย เออ คนกำลังมาดิค่ะ แล้วเป็นไรคะเจ๊ อันนี้ก็ไข่เหมือนกันนี่แหละ ไข่เหมือนกัน บ่ต้องเบิ่งนะ มันงามคู่หมก โอ้ ไข่ใหญ่อันนี้
เออ เอามาขาย
เดี๋ยวให้ค่ะ มีอยู่
โอ้ย หนาว
โอ้ย ปลานี่หลายขนาดเลย
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
อันนี้ปลาเนื้ออ่อน ปลายอนเนาะ ปลายอนค่ะ ปลาน้ำโขง 45 บาท
เอาจักขีด เลือกเอาเลย